พายุเข้าฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วหลายจังหวัด เกิดคำถามตามมานะคะว่ากรุงเทพมหานครจะท่วมหรือเปล่า แล้วจะหนักแบบปี 54 หรือไม่ วันนี้นะคะ workpoint today จะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติม.รังสิต อธิบายว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวแปรสำคัญคือพายุ 2 ลูก ที่คาดว่าจะเข้ามากลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามันมีความไม่น่าไว้วางใจ ปัจจัยแรกก็คือขณะนี้น้ำที่ปล่อยผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย มันแตะไปที่ประมาณ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว ซึ่งทำให้ชุมชนที่อยู่ท้ายน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบหลายชุมชนไปแล้ว แต่ว่า ยังสามารถ ที่จะป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจได้บางส่วนนะครับที่ถูกท่วมเท่านั้นเองนะครับขณะนี้เองเนี่ย น้ำเมื่อน้ำจากพายุเตี้ยหมูเนี่ยผ่านที่ท่วมสุโขทัยท่วมหล่มสักเพชรบูรณ์อะไรก็แล้วแต่มันทยอยมา ก็คาดว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นไปแตะ 2,600 2,700 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะก็จะทำให้ชุมชนท้ายน้ำมันมีผลกระทบมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ มีการคาดการณ์ว่าฝนจะมาหนักจากพายุจะเข้านะครับ ซึ่ง เป็นคำคาดการณ์ณปัจจุบันนะครับว่าพายุจะมาประมาณ2ลูกในเดือนตุลากลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนตุลาเพราะฉะนั้น ถ้า มาจริง นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่าเราเชื่อเพียงแค่ 50% นะว่าจะเกิดขึ้นครับแต่ในการบริหารความเสี่ยงเราต้องประเมิน สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ถ้าเข้ามา2ลูกเนี่ยมันจะทำให้อัตราการปล่อยเขื่อนเข้าเจ้าพระยาเนี่ยประมาณ 2,800 ซึ่งจะแตะไปถึง 3,000 3,500 4,000 หรือ 4,500 หรือไม่ ถ้าเมื่อไหร่เขาแตะถึง 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า ปี 54 ละปริมาณน้ำถูกไหมฮะ
แม้ว่าจะยังเป็นเพียงการคาดการณ์ แต่จำเป็นต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ค่ะ เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวได้ทัน
หลักการก็คือว่าต้องทำการบ้านไงล่วงหน้า 10 วันเนี่ยนะ ประเมินความรุนแรงความเสี่ยงแล้วแจ้งประชาชนทันที นะถามว่าขณะนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมั่งในลุ่มเจ้าพระยาเราต้องตอบว่าเราไม่มีเลยนะ ถ้าน้ำมาน้ำหลากมาเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือเลยเกิน 3,500 ตรงนี้แหละก็คือความเสี่ยงสูงที่เราจะต้องเจอเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ เหมือนปี 54 หรือหนักกว่าต้องติดตามสถานการณ์ประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าหาแผนรับมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำการบ้านเลยเนี่ยเข้ามา มันก็เกิดปัญหาอย่าง ที่ชัยภูมิเห็นไหมสุโขทัยอย่างเงี้ย นะเพราะว่าเราไม่ได้ประเมินความเสี่ยงเนี่ยเราก็มันก็เกิดปัญหาเมื่อเกิดปัญหาแล้วมันยากที่จะไปจัดการนะครับ
และในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกหนัก และยิ่งหากเจอพายุด้วยแล้ว ความรุนแรงก็จะทวีคูณและหนักกว่าปี 54 ด้วยปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ผ่านมา 10 ปี มีการสร้างถนนสร้างคันกั้นน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เกณฑ์น้ำท่วมปี 54 มาเป็นมาตรฐานค่ะ
เดือนตุลาพฤศจิกา จะมีฝนมากกว่าปกตินะจากปรากฏการณ์ลานิญาที่จะเกิดขึ้น นะซึ่งขณะนี้เกิดแล้วจะแรงประมาณปลายปีนั่นหมายความว่ามันทยอยเกิดนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันก็จะมีความแปรปรวนในเรื่องของพายุจรเข้ามานะมันก็จะมาซ้ำเติมกับภาพที่เขาคาดการไว้ก็คือทำให้ฝนหนักมากขึ้นเนี่ยสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด น้ำจะผ่านสมมุติว่า 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ภาพน้ำท่วมจะเป็นยังไงนั่นคือมันแตะปี 54 แล้วนะน้ำท่วมที่เกิด ปริมาณเท่ากับ 54 แต่ความรุนแรงจะต่างจากปี 54 ความรุนแรงจะมากขึ้นกว่าปี 54 ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เราเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไปหมดแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ถูกไหม เราสร้างถนนเรายกคัน เช่นกรณีนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาสร้างคันล้อมหมดแล้วน้ำไม่ท่วมนิคมหรอกแต่ว่าน้ำต้องการที่อยู่น้ำจะไปที่ไหนเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะไปในที่ที่ซึ่ง คนอ่อนแอ และมันจะมาลงทางล่างนั่นหมายความว่ากรุงเทพและปริมณฑลมันจะหนักขึ้น นะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใดก็ตามนะไม่ป้องกันหรือน้ำมันจะลงมาทางท้ายน้ำมากขึ้น แล้วน้ำจะใช้เวลาในการระบายมากขึ้นเพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวางมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ต่างกันเพราะฉะนั้นภาพที่ผมให้ไป นะเป็นภาพซ้ายนี่ก็คือกรณีถ้าเกิดน้ำท่วมแบบปี 54
ระบบเตือนภัยคือสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญที่สุด โดยเฉพาะพื้นที่ในโรงพยาบาลที่ไม่ควรให้น้ำเข้า เพราะนอกจากการเจ็บป่วยจากอุทกภัยแล้ว ปัจจุบันยังมีโควิด-19 อีกด้วย
เรื่องนี้เป็นช่องว่างอยู่นะครับหัวใจเนี่ย เวลาเกิดน้ำท่วมนะครับหัวใจของเขาคือต้องปกป้องโรงพยาบาลให้ได้ เพราะถือว่าโรงพยาบาลเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญสูง นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ชัยภูมิหรือสุโขทัยอะไรก็ตามเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเราขาดการประเมิน นะครับถ้าเมื่อไหร่เราได้ประเมินแล้วว่าโรงพยาบาลจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในระดับนั้นเนี่ย การป้องกันล่วงหน้ามีเวลา10วันล่วงหน้าถามว่าเราทำทันไหมความเสี่ยงในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมันมีสูงมากในอนาคต ฝนจะตกหนัก เราไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงน้ำท่วมได้ในอนาคตเราจะต้องมีมาตรการที่มี ประสิทธิผล นะเพราะฉะนั้นจะทำด้วยวิธีการใดก็ตาม นี่คือเครื่องเตือนเป็นสัญญาณสีแดง
แม้จะเป็นแค่คาดการณ์แต่วางใจไม่ได้เลยนะคะ เพราะหากเกิดน้ำท่วมโดยไร้แผนการรับมือ ผลกระทบรอบนี้อาจจะหนักกว่าปี 54 อย่างที่นักวิชาการออกมาเตือนค่ะ ดังนั้นนะคะจำเป็นจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับช่องทางการติดตามสถานการณ์น้ำนะคะ ก็มีทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.กรมอุตุนิยมวิทยา กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน รวมทั้งคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติค่ะ ส่วน workpoint Today เรานะคะ ก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และรายงานให้ทุกคนได้ทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ